และนี่เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมร้านอาหารในยุคปัจจุบันถึงต้องมีสิ่งที่เรียกว่า CRM และ CRM คืออะไร CRM ย่อมาจาก Customer Relationship Management หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่าระบบจัดการสมาชิก ตัวช่วยที่จะเข้ามาจัดเก็บข้อมูล และวิเคราะห์พฤติกรรมลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการภายในร้านของเรา อีกทั้งฟังก์ชัน CRM ยังเข้ามาช่วยพัฒนาร้านอาหารของเรา ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มยอดขายหรือการสร้างกำไร และยังนำข้อมูลของลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการ มาวิเคราะห์ แล้วก็นำเสนอโปรโมชั่นให้เหมาะสมกับกลุ่มลูกค้าเหล่านั้นครับ สร้างความภักดีให้ลูกค้ากลับมาใช้บริการได้อย่างต่อเนื่อง ด้วยระบบสะสมแต้มที่เพิ่มสิทธิพิเศษให้กับลูกค้าที่เป็นสมาชิกไม่ว่าจะเป็นส่วนลดหรือว่าเมนูพิเศษ รักษาฐานลูกค้าเก่าโดยการใช้ CRM ช่วยในการวิเคราะห์ข้อมูลว่าลูกค้าคนไหนหายไป และนำโปรโมชั่นเข้าไปดึงดูดกลุ่มลูกค้าเหล่านั้นด้วยการ Broadcast ผ่าน Line OA โดย CRM ก็จะช่วยบันทึกรีวิวและ feedback ต่างๆ จากลูกค้า รวมไปถึงติดตามปัญหาของลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการ เพื่อให้ร้านสามารถนำข้อมูลเหล่านั้น ไปปรับปรุงและแก้ไขได้ทันทีครับ และเรายังสามารถวิเคราะห์ข้อมูลลูกค้าจากสถิติของ CRM ว่าลูกค้ากลุ่มไหน หรือแบบไหนสร้างกำไรให้กับร้านเราได้มากถึง 80%และยังนำข้อมูลเหล่านั้นมาวิเคราะห์เพื่อจัดทำโปรโมชั่น เพื่อให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายได้อีกด้วยครับ และทั้งหมดนี้ก็คือความเจ๋งของระบบ CRM ฟังก์ชันที่ช่วยเราเข้าใจและใกล้ชิดกับลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการมากยิ่งขึ้น